หยุดนะ เข้าไปขนมไม่ได้ เออแล้วทำไมกันดีเนี่ย เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว
Could you please?
ขอทางหน่อยค่ะ แน่นอน สวัสดีค่ะ ฉันมีนัดนะ สวัสดีจ้าแน่นอนเข้ามาเลยไม่มีปัญหา โอ้โห ฉันนึกว่าฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาขนมทั้งหมดใส่กระเป๋าเป้ แล้วก็ใส่วิกด้วย ใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันเป็นสาวสวยผมบลอนด์แล้วล่ะฉันเอาเป้มาซ่อนไว้ แล้วก็ตอนนี้ฉันมีท้องแล้ว แต่งหน้าแต่งตานิดหน่อย แบบนี้แหละ ไปหาหมอกันเลย โอ้ยโอ้ย โอ้คุณแม่คนใหม่เหรอ ขอหมอดูหน่อยสิ ไม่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 ขอฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ โอ้ไม่เป็นไรงั้นเข้ามาเลย ห้ามเอาขนมเข้ามา นี่มันคืออะไรกัน วางมันลงในกล่องเดี๋ยวนี้ เซ็งจังเลยอ่ะ ฉันเอามันเข้าไปไม่ได้ อย่ากินขนมเยอะไปฟันจะผุเอา โอ้เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หลบทางหน่อย โอ้ น่ากลัวจริงๆ หมอฉันกำลังจะตาย พาเข้าห้องผ่าตัดด่วนเลย ฉันหวังว่าหมอจะช่วยเขาได้ทันนะ โอ้นั่นบ๊อบเพื่อนของฉัน เกิดอะไรขึ้น เอาไม่นะ ฉันอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ ฉันต้องการเธอ เออเออ ฉันหลอกเธอนะ ฉันก็แค่แกล้งนะเช่าขนมมาให้เธอที่โรงพยาบาลด้วยนะ ดูสิ มันมีสำหรับทุกคนเลยอะมีมัชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่แล้วฉันล่ะ โอ๊ย ฉันแค่อยากกินขนมนะ ครั้งนี้ฉันจะซ่อนขนมในชุดพยาบาล แล้วทำไมเธอยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ฉันเป็นบุรุษพยาบาลนะ แล้วกะของเธอก็จบลงแล้ว เธอสามารถไปจากที่นี่ได้แล้วเหรอ งั้นเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยอืมโอเค งั้นก็ เฮ้อแต่นี่คือขนม ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมงั้นเยี่ยมเลย นี่คือกล่อง จัดการเลย มันคืออะไร ออกไปนะ ทั้งหมดสำหรับเธอนะ ฉันเองบ๊อบ ดูสิ ไง อ๋อจริงด้วยไง ฉันประหลาดใจมากเลย ขอบคุณนะ มากินกันเถอะ งั้นก็มากินกันเลย นี่นี่นี่ขอขนมฉันบ้างได้ไหม ง่ายๆสวัสดี ช่างเถอะมากินขนมกัน โอ้ไม่นะ อะไรหมอ โอ้ให้ตาย งั้นต้องวิ่งกันแล้ว หนีเลย ฉันบอกเธอแล้วว่าห้ามขนมหวานมากินในนี้นะ และเธอจะได้รับบทเรียนจากฉันเดี๋ยวนี้เลย เอ้ยหยุดก่อนนะ เอามา ห้ามเข้าไม่ได้นะ ตอนนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย แล้วเธอล่ะ ส่วนเธอก็เหมือนกันนะ อ้าวฉันนึกอะไรได้ออกแล้วล่ะ ฮ่าฉันเอามือปลอมมาด้วย แล้วก็ใส่ลูกกรอกสกิตเตอร์ลงไป และตอนนี้ฉันจะแสร้งเป็นว่ามือเป็นมือของฉัน โอ้ใช่เลยดีขึ้นเยอะ แทบสังเกตไม่เห็นเลยนะเนี่ย มันต้องได้ผลแน่นอน งั้นก็ไปกันเลย โอ้เออเจ็บจังเลย น่าสงสารจังไหนขอฉันด้วยสิ เฮ้ยมือฉันเจ็บนะ ฉันต้องหาแพทย์ด่วนเลย เข้ามาเข้ามา มือของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอบ๊อบเกิดอะไรขึ้น เออเออคืออย่างนี้นะฮะฉันมีบางอย่างมาให้เธอด้วยเหรอ ดูสิ โอ้แขนของฉันปกติดี และนี่คือสกิโต้ใช่แล้ว เธอก็เอาไปด้วยนะ สกิโต้เยอะๆเลย ฉันชอบสกีเทิลที่สุด และที่สุดขนม เข้าไปกับขนมไม่ได้ ตอนนี้เข้าไปได้แล้ว โอ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่ฉันผ่านไม่ได้แน่ๆโอ้ฉันต้องใส่เสื้อหมอ แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันเป็นหมอแล้ว ฉันจะผูกเนคไทด้วย และตอนนี้ฉันเอาทุกอย่างเข้าไปได้ที่ฉันต้องการ ในกรณีนี้ฉันติดหนวดด้วย แล้วก็เอากระเป๋ายาไปด้วย มุ่งสู่ชัยชนะอันหอมหวานเลย โอ้คุณหมอ เป็นยังไงบ้าง คือฉันปวดหัวมากเลยนะ ช่วยหน่อยนะ เออ ฉันไม่รู้จะช่วยเธอยังไงนะสิ ตัวก็ไม่ร้อนนี่ เธอปกติดี ไม่ ฉันปวดหัวมากเลยนะ บางทีอาจจะมียาก็ได้ เออ ฉันนี่นะ ไม่ ใช่ แน่นอน ฉันมี เดี๋ยวฉันจะขอเช็คก่อนดูนะ โอ้ ยาเม็ดสวยๆเลย เอาไปกินแก้ปวดหัวนะ ขอบคุณนะหมอ อะไรนะ มันหวานมากเลย เม็ดสีฟ้าหวานๆ เธอกำลังหลอกฉันงั้นเหรอ
What?
เป็นไปได้ไง ฉันเป็นหมอนะ เป็นหมอจริง ๆ เธอเป็นหมอปลอมอืมเราต้องผ่านไปได้แน่ๆ มันเจ๋งแน่นอน นี่ อะไรเหรอ โอ้ฉันรู้สึกแย่จังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ขอฉันเช็คก่อนนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็เออ ฉันต้องการหมอนะ
Okay.
งั้นก็เข้ามาเลย เออ นั่งรถเข็นหนุกจังเลย รอยอะไรกันเนี่ย แปลกจังเลย มีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรนะ ฉันคิดว่าเธอเอาขนมเข้ามานะ โอ้ใช่เลย จริง ๆ ด้วย เออ เธอจับฉันได้แล้ว พาฉันออกไปเดี๋ยวนี้แล้วเข้า ที่นี่ไม่มีที่สำหรับผู้ฝ่าฝืนกฎนะ มาอีกแล้วเหรอ เข้าไปได้ ฉันยึดขนมไว้เต็มกล่องแล้วนั่นเนี่ย เออนายจ้านายจ๋าโอ้ ดอกไม้สวยงามมากเลย ฉันให้ดอกไม้เธอนะ เห็นไหมอ๋อนี่เสียงมายากลงั้นเหรอ โอ้ น่าสนใจจังเลย ฉันชอบดอกไม้จัง ตอนนี้ฉันก็ผ่านไปได้แล้ว เออน่ะนะ โอ้เธอเป็นอะไรมา ดูนะ ดูสิฉันขนมให้เธอเยอะเลย ว้าว เจ๋งมาก ขอบคุณนะเพื่อนรัก มีขนมเยอะจังเลย ฉันมีความสุขจัง นี่มันเวทมนต์หรือไง จริงเหรอ สวยจัง ฉันก็อยากเต้น ทวิสของโปรดเลย โอ้เธอเต้นตลกจังเลย งั้นลองเต้นกันเลย ว้าว ช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่แน่ๆมีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่ แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไร ฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆ ข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะ เยี่ยม ใช่แล้ว มีสองอะไรเล็กๆข้างในด้วย อ่าฉันหลงกลซะแล้วนี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลย โอ้ใช่แล้วฉันสามารถลอยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้ เธอกำลังทำอะไรเนะ่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรกโอ้ไม่นะมันไม่ใช่จริงๆไม่ไม่ใช่ อ๋อมันมี ทำไมเธอไม่ดูล่ะ เอาละแล้วเราก็รู้กัน โอ้จะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจก็รู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่รู้คนไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิขอบคุณฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่าแล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ เออไม่ เอิมก็ได้นะอร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่เอมม่าลองดูสิ อ๋อโอ้อะไรกัน อร่อยดีนะขอเพิ่มอีกสิ อีปลามันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอเอาก็ได้อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่าฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมากฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่าขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู อืมกลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริงแค่ฉันเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลยและอร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือกมันทุกอย่างให้หมดเลยของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกันปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกันแต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อยไปขอเอมม่าสิ อืม นี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อืม อร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยที นี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อน นี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้น เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกัน โอเคไหม โอ้ไม่นะ มันเริ่มจะเผ็ดแล้ว เออขอขอน้ำด้วย เอาไปสิ เอาไปสิ เอาของฉัน ไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตาย พอกันที เอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่ว ขอบคุณนะ จูเลียกินแล้ว ฉันเหรอ ไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ อ๋ออ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้ มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วย หลบเร็ว ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ อะไรนะ ว้าว มันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วย เจ๋ง พวกเธออ๋อก็นะ ช่างเถอะ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้ว ฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามากเธอเหมือนกำลังกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตาย ฉันทำมันเจ๋งแล้ว เพราะเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยกันเคาะ อ่ะ นี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลย เอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วย เออ มันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้ว ถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก เออ ฉันกลืนมันไม่ลง เออ ทางนี้ จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมดของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก Awesome! รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มาดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้ควรโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย เจ๋ง มัชเมลโล่คือที่สุดเลย เห็นด้วย เริ่มได้เยี่ยมมาก ขอพูดหน่อย ฉันได้อะไรกระจิตเดียวเอง แต่ฉันรู้วิธีกินมันนะ ทุกคนชอบกินมัชเมลโล่ปิ้งใช่ไหมล่ะ งั้นฉันจะปิ้งให้ตัวเองเลย แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ โอ้ใช่ ฉันจะเอามันมาใช้ด้วย อืม อร่อยจังเลย ฉันไม่ต้องมีเยอะก็มีความสุขได้ อยากแลกกันไหมอะ ตกลง เยี่ยม มันน่ากินสุดๆเลย เอาล่ะ งั้นฉันจะเอามัชเมลโล่มาผสมกับช็อกโกแลต แล้วก็ปั่นๆให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ซอสพริกลงไปด้วย ซอสพริกนั่นเหรอ เพื่ออะไร เดี๋ยวเธอก็รู้ อ้า เธอกำลังลุกเป็นไฟ มัชเมลโล่ของเธอกันด้วย ใจเย็นทุกคน ทุกอย่างอยู่ใต้การควบคุม และตอนนี้ฉันมีน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดอีกด้วย เดี๋ยวก่อนนะ โอ๊ย นี่ฉันประเมินเธอต่ำไปเหรอ เธอกำลังทำอะไรเนี่ย อย่าผลักสิ โทษทีเรามาแลกกันมา ก็ไม่เลวนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็ได้กินแครกเกอร์เครื่องมัชเมลโล่สุดอร่อย เธอมีเยอะมากเลย แบ่งให้ฉันก็ไม่เสียหายนะ โทษทีนะ ใจร้ายจังเลยอีธาน งั้นฉันทำขนมอีกอันละกัน เธอกำลังทำของอร่อยๆอีกแล้ว ฉันว่าฉันทำน้ำจิ้มมาพอแล้ว แต่ถ้าเครื่องดื่มล่ะ เธอเนี่ยอัจฉริยะเลย แต่ถ้าใส่ขนมขนมอร่อยลงไปได้ล่ะ สตรอเบอรี่แล้วก็ เอ็ม เอ็ม ต้องเข้ากันสุดๆแน่นอน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือวิปครีม น่ากินสุดๆเลย ให้ฉันกินบ้างสิ ขอฉันลองหน่อย ไม่ ฉันต่างหากฉันอยากลอง เอามือออกไปนะ โดริโต้เยี่ยมเลย ดูถุงของฉันก่อนสิ มันอลังการมาก ไม่เหมือนของฉันเลย และก็จิตเดียว เซ็งจัง งั้นฉันจะกินแล้วนะ อืม อร่อยจังเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นฉันขอเพิ่มซอสพริกตาบาสโก้ด้วยนะ นี่ระวังหน่อยว้าวนั่นซอสพริกเหรอเยอะมากเลย ฉันรู้ แต่ฉันชอบแบบนี้ ตาบาสโก้ไม่ทำให้ฉันโกรธสักนิด เขากล้าจังเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังสามารถเพิ่มซอสด้วยอีกด้วย และนี่แหละที่เขาเรียกกันว่ารสชาติจ้ำจนนะ จ้ำจนนั่นเหรอ อืม งั้นลองดูก็ไม่เสียหายนะ อ๋อ ไม่ นี่มันเผ็ดสุดๆเลยอ้าเป็นไงล่ะ นี่แหละโทษของการขโมยขนมของฉัน ฉันต้องการดับร้อนด่วนเลย นี่มันไม่ช่วยเลย ฉันต้องการน้ำ แถวนี้ไม่มีเลย แต่ฉันมีซอสนะ เอามาให้ฉันเร็วเข้า อ่ามันเผ็ดกว่าเดิมอีก นายกินมันได้ยังไงเนี่ย ฉันมีความอดทนนะสิ จูเลียเธอแล้ว โอ้ฉันพร้อมแล้ว แต่มีนิดเดียวเอง นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า นี่มันเศษขนมนี่ เฮ้อตลกจังเลย ว้าว ฉันโชคดีสินะเนี่ย นี่มันหมากฝรั่งอันเบ้อเริ่มเลย ฉันต้องพุงกางแน่ ทำเอาจานของพวกเราจืดไปเลยอะ ให้ตายเหอะ แตงโมก็เจ๋งดีนะ แน่นอนมันเจ๋งกว่าถ้าเธอได้ใหญ่กว่านี้อะหมายถึงของฉันใช่ไหมะ นี่มันลูกมันเริ่มเลย โอ้โห ของเธออาจจะใหญ่กว่า แต่นั่นก็ไม่ทำให้แตงโมของฉันอร่อยน้อยลงนะ อืม อร่อยจัง แค่กินผลไม้มันน่าเบื่อจะตายไป ดังนั้น เธอกำลังจะทำอะไรนะ ทำไมต้องเจาะรูด้วยล่ะ น่าสนใจจังเลย มันจะทำให้ฉันสามารถปั่นน้ำข้างในได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันก็ดื่มมันได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชาลอตเหลือแค่เธอแล้วล่ะ ฉันว่าฉันจะใช้ช้อนเป็นตัวช่วย อืม แตงโมหวานมากเลย และเนื้อก็ฉ่ำมากด้วย น่าอิจฉาจังเลย เจ๋งมากเลย ไม่ใช่แค่ดูเจ๋งนะ มันยิ่งกว่านั้นอีก และตอนนี้ฉันเทน้ำโซดาลงไป มันจะทำให้ฉันทำได้เครื่องดื่มที่ไม่เหมือนใครออกมา มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไปใช่ไหมล่ะ ฉันรู้สึกอิจฉาสุดๆเลย ฉันก็อยากกินแบบนั้นเหมือนกัน นี่แหละที่ฉันต้องการ นี่มันสวรรค์สุดๆเลย เราพร้อมจะช่วยนะ โอ้ไม่ล่ะฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแม้แต่หยดเดียว ใหญ่ตะกละ ฉันว่าเมนทอสจะทำให้เธอสนุกขึ้น คิดได้ดีนี่ อ๋อเธอทำอะไรลงไป ทั้งตัวฉันเหนียวไปหมดเลย แล้วก็แทบไม่เหลือให้ดื่มแล้วด้วย นูเทลล่า เยี่ยมเลย แต่ทำไมโหลเล็กจัง และช้อนใหญ่ขนาดเนี้ย เพื่ออะไรกันเนี่ย ฉันว่าทุกอย่างมันถูกแล้วนะ ทั้งขนาดของช้อนและก็โหลของฉันด้วย ฉันก็มีความสุขเหมือนกัน พวกเธอเห็นไหมขนาดนูเทลล่าของฉันน่ะ เห็นด้วยเลย นี่แหละชีวิตดีๆ นี่แหละอร่อยสุดๆเลย เธอเห็นไหมเขาเริ่มกินแล้ว แล้วช้อนชานั่นคืออะไรอะมาแลกกันไหมของฉันมันใหญ่เกินไป ไม่ห้ามสลับนะนี่มันผิดกฎ แล้วก็ห้ามทำด้วย ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ห้ามสลับอะทำไมต้องเข้มงวดขนาดนี้ด้วยอีธาน อร่อยจัง แต่พอใช้ช้อนคันนี้แล้วมันเหนื่อยมากเลย ฉันรู้แต่มันตลกมากเลยที่ได้ดูอะกินด้วยนิ้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ยังไงรสชาติของมันก็ยอดเยี่ยมอยู่ดีแหละ เอาล่ะ มาเอาเชือกออกดีกว่า เห็นด้วยเลย เอาออกเลย ฉันว่าฉันน่าจะปิดปากพวกเขาไว้นะ ง่ายมากเลยที่จะแกล้งมัน ชาลอตเรามามัดอีธานกันเถอะ เห็นด้วยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นต้องใจร้ายกันขนาดนี้เลยสาวๆ แล้วเราก็ไม่ลืมปากของเธอด้วยนะ อย่างนี้ดีขึ้นเยอะเลย อืมอืมอืมพยายามต่อไปนะ เราขอมีความสุขกับนูเทลล่าของเธอกันละกัน หมากฝรั่งนี่มันดีสุดๆเลย และฉันก็ได้มาเยอะเลย เธอคิดงั้นเหรอ นี่สิของจริงจานของเธอที่ไม่ติดสักนิดงั้นก็แบ่งสิ ไม่มีทางทั้งหมดเป็นของฉัน
Okay.
ออกกันได้ งั้นฉันจะเริ่มก่อนละกัน แต่ก่อนอื่นต้องเอากระดาษห่อออกก่อน นี่ทำไมถึงโยนขยะมาทางฉันล่ะ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ระวังด้วยเจ็บนะ โอ้โทษที ฉันไม่ได้แค่เดียวเยอะที่สุดนะ แต่ยังอร่อยที่สุดด้วย ตาฉันลองเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว โอ้ยอร่อยจังเลย เดี๋ยวฉันจะตามไปเร็วๆนี้แหละ แต่ฉันยังหลักลองของเธออยู่นะ งั้นเหรอ ก็เอาไปสิ อีน่าขยะแขยง ก็ตามนั้นแหละ ของฉันหมดแล้วอ่ะ งั้นฉันจะแอบจิกมาจากอีธานละกัน ห้ามแตะนะ เธอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ อย่าพ่นใส่ฉันสิ ทางเดียวที่จะป้องกันขโมยยังไงล่ะ เขาทำแบบนั้นกับฉันเหมือนกันแหละ เธอนี่ไม่มีมารยาทบ้างเลยเหรอ ช่างเถอะนะพวกเธอเตรียมให้พร้อมกับลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าดีกว่า โอ้ไม่นะ มันต้องระเบิดใส่พวกเราแน่ๆ ต้องหยุดเขาเดี๋ยวนี้แหละ ยอมรับเลยนี่มันสนุกมาก มากเลย